ได้ใจมั้งเหรอไม่ได้ใจแล้วมั้ย
โอ้ยโอ้ย
ทิปลาวกว่าแต่ยัง
รวมเล็กจังเลยนี่
ฮะ
ห้องนี้กัน
แล้ว
คุณเลยเจ้าข้องกันเจ้าข้อง อ่าหลบอ่าหลบเบสใช่ไหม
อ่าสิบสองกันว่าเอาออกไปเสร็จแล้วสิบสี่เอาไหม
ไม่ไม่เป็นรูป
อ๋อ ยังเล่นสิพวก
อ๋อที่ร้องอย่างเลยไหนไหนนู้
เอาสิพวกมาอะไรกับผมจะได้มา
ตัวแรกก็รอกหลันกันแล้วนะครับ
คุณกันลันแล้ว
มันกันลันเลย
เล็กเอาบาแจกันพวกเขาให้บังนี่ดิ
สู้มาเห็นซิ้วกันไปเลย
ฟิวฝากละ
บางแค่แย่เลยครับ
อ่าเหยื่อ
อย่าหลัด
กลัว
อย่าหลัด
อะไรอ่ะ
โอซาก้า
โอซาก้า
โอ้สีอะไรครับ
สีรุ้งครับ
สีลุงโอ้ยไอเล็กกินกองครับกองกิน
โอ้ย
นู่นครับไตเรือไตเรือ
รุ่นแหล่รุ่นแหล่
เอารู้แล้วเออกองนะ
กองยับลังยวบ
ดอน
อันไม่ดับอะไร
วันนี้กองดอน
วิ่งได้
ถ้าเลยตาตั้งคนนิยมคนปลาแล้วครับ
อะไรอ่ะเสียงอะไรหอบผูกกับผูกกักเดี๋ยวนี้
ใครเอาหัวขึ้นเรือ
อืมร้อนแล้วร้อนแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ฮะ
จอดเล่ไหม ขึ้นแล้ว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 
ไม่ถูกปลากินนานต้องใจเหมือนกัน
หนูเล็กนูป่าเฮินนูแล้วนูจอนไหมอ่ะ
จอดเลยนี่เราอ่ะ
ป่าเฮินจัง
ป้าป้าจริงกับเป้าหมาย
จับยี่
เป้าหมายในชีวิต
จอนอ่ะ
แล้วเป้าหมายชีวิต
โจร
ชนเล่ชนเล่อะไรเดี๋ยวก่อนว่าชนเล่นะ
ชุมชุม
มักเบิ้งได้นู่นดิ อุ้ยวาง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อีที่
เปล่าย้อยเปล่าย้อย เปล่าย้อย บังกด
โอ้โหกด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 โอ้ยกดกด
ตาคำตานูได้คำตานูเลยบัง
ขึ้นจ้าจ้า
อืมดีเกะได้แล้วนี่
ไอ้อมเรือนู่นเมื่อกี้
มันออกเรียเลย
อุ้ย เปล่า
จริงๆวิ่งให้หมดโหลดไปก่อนนะ
ว่าเร็ว
นั่นเปิดเปิดที่จุดไปกันเบ็ด
ตรงนี้มันจะปิดคิว
จริงๆว่าดีนะอืม รอดูอีก
จุ่มไปกันไปเลย
วนนะ
กด
ครับก่อน
เหลากดอีกรอบกดอีกรอบ
ม่งกับม่งไม่ใช่กด
ดีดาราดีเจแบบนี้
อืม
อืม
อินโนดารา
เล็กความหวังอยู่ที่เล็กเร็วเล็กเล็กขึ้นมาขึ้นมา
ว้าวโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่หมดเลย
เอาว่า
เต็มเต็ม
จับเลยตรงนั้น